Gift Angel 95.5
รู้ว่าเธอมีเรื่องราวที่คิดไว้ตั้งมากมายรู้ว่าเธอวาดเรื่องราวความฝันไว้ข้างในใจทุกๆอย่าง สิ่งใดที่ทำได้ ขอแค่เธอเดินมากับฉันฉันจะพาไปไม่ว่าอะไรที่เธอต้องการฉันจะตามใจให้เธอได้ เป็นอย่างใจ เธอต้องการแค่อยู่กับฉันอะไรอะไรดีกว่านี้แค่อยู่กับฉันอะไรอะไรจะเป็นได้ทันทีทุกๆอย่าง โลกใบนี้ฉันพร้อมทำให้เป็นของเธออยากเป็นนักร้องพร้อมให้เธอได้ร้องจนสุดเสียงร้องเพลงตามเสียงหัวใจ อยากเป็นนักว่ายน้ำพร้อมพาเธอไปกระโดดน้ำทุกวันให้เธอผ่อนคลายอยากเป็นนักฝันพร้อมให้เธอได้ฝันในคืนนี้พรุ่งนี้เช้ามาพบกันใหม่เธอมีโลกที่เป็นอะไรก็ได้ดังใจทุกสิ่งที่เธออยากเป็นฉันพร้อมให้เธอ รู้ว่าบางทีที่เคยใฝ่ฝันมันก็มากมายดีจะมี
และก็ตอนนี้นะคะ เจ้าของหนึ่งเพลงนี้ก็ได้มาอยู่ในสายกับ Beauty เป็นที่เรียบร้อย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เย้ Two Piece นั่นเองนะคะ
ค่ะ
สองหนุ่มกับสองสาว
ใช่ค่ะ
ก่อนอื่นเลยค่ะ เดี๋ยวให้สมาชิกแต่ละคนนั้น แนะนำตัวก่อนเลยค่ะ
ค่ะจีร้องนำค่ะ
พิชชี่เล่น percussion ครับ เป็นกีตาร์ครับ
แอมร้องนำค่ะ
ก็ก่อนอื่นเลยเนาะเราก็ คุ้นๆชื่อวงอยู่เหมือนกัน เคยได้ยินเพลงแล้วก็เคยได้ยินชื่อแต่ว่าก่อนอื่นเลยอยากจะถามถึงที่มาของชื่อ Two Piece ว่าเอ๊ะทำไมถึงเป็น Two Piece อะคะ
ค่ะก็ชื่อ Two Piece นะคะก็ อยากให้คนฟังฟังแล้วนึกถึงออกอารมณ์กลิ่นทะเลทะเลนิดนึงเราก็เลยใช้ชื่อ Two Piece อะค่ะแล้วก็
อื
วงมีนักร้องสองคนแล้วก็เครื่องดนตรีสองชิ้นด้วยค่ะ
ม อ๋อก็จะเป็นความหมายอย่างละสองอะไรแบบนี้
ใช่ค่ะ
แล้วก็ทั้งสี่คนนี้มารวมตัวกันได้ยังไงอะคะ
ค่ะพวกเราเป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยเรียนมหาวิทยาลัยค่ะเล่นดนตรีอยู่ในชุมนุมดนตรีที่ยุคโฟกซองเหมือนกันค่ะ
อืมก็คือรู้จักกันมาตั้งแต่อยู่ในชมรมแล้วก็เลยเหมือนกับ ทำเพลงมาด้วยกันเรื่อย
ค่ะก็คือตั้งแต่ตอนปีหนึ่งก็เหมือนร่วมทีมกันแล้วก็ไปประกวดตามเวทีต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ๆได้เห็นในโปรไฟล์เหมือนกันว่าได้รับรางวัลมาแบบว่าเยอะเหมือนกันพอจะบอกได้ไหมเอาคร่าวๆก็ได้ว่ามีอะไรบ้าง
ค่ะก็จริงๆประกวดก็มีทั้งได้รางวัลแล้วก็ไม่ได้ <laughs> ตกรอบอะไรอย่างงี้ก็มีเหมือนกันค่ะก็สำหรับรางวัลที่ได้ก็จะมี
อ๋อ อ่ะค่ะ
Unplugged Music Contest อะค่ะของเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะแล้วก็ส่วนมากที่เหลือก็จะเป็นรางวัลแบบเล็กๆน้อยๆยิบย่อยอะค่ะไม่มีอะไรแบบใหญ่โต
อื ม ค่ะ <laughs> แต่ก็ถือว่าแบบเป็นประสบการณ์ของพวกเราใช่ไหมที่ก็มีต้องมันต้องมีบ้างแหละเนาะที่ผิดหวังบ้างสมหวังบ้างแต่ว่าก็เป็นการเก็บเกี่ยวประสบการณ์กันมาเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
มาถึงนี่เลยเห็นว่าเพลงนี้เป็นเพลงพิเศษค่ะกับเพลงที่มีชื่อว่าอะไรก็ได้อยากจะให้พูดถึงเพลงนี้หน่อย
ค่ะก็สำหรับเพลงนี้เราก็มีแนวคิดเหมือนเดิมก็คืออยากให้คนฟังฟังแล้วมีความสุขฟังแล้วสบายประมาณนี้ค่ะแล้วก็สำหรับเพลงอะไรก็ได้เนี่ยในเพลงจะมีท่อนหนึ่งที่ร้องว่าให้เธอมีโลกที่เป็นอะไรก็ได้ได้ดังใจทุกสิ่งที่เธออยากเป็นฉันพร้อมให้เธออะค่ะก็คือถ้าอยู่ด้วยกันอยู่กับพวกเราก็เราก็ขอให้เป็นอะไรก็ได้พวกเราก็อยู่ข้างๆคอยเชียร์อยู่ประมาณนี้ค่ะ
อื ม อืมเห็นว่ามีซิงเกิลก่อนหน้านี้ด้วยชื่อซิงเกิลอะไรคะ
ชื่อเพลงว่าไม่มีทะเลค่ะ
เป็นยังไงบ้างกระแสตอบรับ
ก็จริงๆแล้วดีเกินคาดค่ะเพราะว่าพวกเราก็หน้าใหม่ด้วยอะค่ะก็
อ่า
ยังลุ้นอยู่ว่าแบบเพื่อนๆฟังเพลงแล้วจะเป็นยังไง
อ่า อ๋อแล้วอย่างเพลงนี้ล่ะคะอะไรก็ได้คาดหวังไว้มากแค่ไหนเอ่ย
จริงๆไม่คาดหวังไว้ระดับหนึ่ง <laughs> เน้นคืออยากให้ฟังแล้วมีความสุขกันมากกว่าค่ะยังไงแบบฝาก
อ่า ค่ะเพราะว่าฟังแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนอยู่ในทะเลจริงๆนะเราก็นึกถึง Two Piece อะไรอย่างเงี้ย <laughs> แบบว่านั่งฟังแล้วก็มีสายลมมีเสียงทะเลนี่คงแบบมีความสุขน่าดูเลย สำหรับเพลงนี้แนวดนตรีของวงล่ะคะแต่ละคนแบบมีความชื่นชอบอะไรแล้วก็มาผสมกันหรือเปล่า
ใช่ครับแต่ละคนก็เข้าต่างๆแบบแต่ว่าก็มาลงตัวได้ที่แนว acoustic pop ครับผม
อะคูสติกป๊อป
ครับผม
อ่าก็แล้วอย่างในเพลงแต่ละเพลงที่ออกมานี้แต่ละคนเขาได้ใส่ไอเดียหรือว่าเอ้ยมีแบบแนะนำอะไรกันเพิ่มเติมไหมอะคะ
อ๋อก็นั่งทำเพลงด้วยกันเลยครับเพราะว่า
อ๋อ
แต่ละเพลงแต่ละเพลงก็จะเป็นพวกเราทั้งสี่คน
อ๋อแล้วเพลงนี้คือแต่งเองเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับแต่งเองครับ
แล้วแนวคิดมาจากใครเอ่ย หรือว่าช่วยกันทั้งหมด
กันหมดเลยครับช่วยกันหมดเลยครับ
อืมเหมือนกับว่าคิดเหมือนคอนเซปต์ขึ้นมาอย่างนี้ปะแล้วก็ช่วยกันแต่งเพลงช่วยออกทำนองอะไรแบบนี้
นะครับ อยู่ครับว่าเอ้ยเอาไงดีเอายังไงดีอะไร
<laughs> ค่อยๆงมค่อยๆหาทางมาอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า อ่าแล้วก็อย่างเพลงนี้อะไรก็ได้จะออกมาเป็นอัลบั้มไหมจะรวมอัลบั้มมีเพลงอื่นออกมาอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ต้องดูอีกทีครับแต่คิดว่าน่าจะรวมนะครับผม
อ๋อน่าจะรวมเป็นอัลบั้มเนาะเพราะว่าเพลงอ่ะเพราะมากๆเลยอันนี้ชมจากใจจริงเลยนะคะ
ครับ
เพลงเพราะมากเลยฟังแล้วก็สบายมากๆเลยทีเดียวถ้าเกิดมีอัลบั้มนะเดี๋ยวจะอุดหนุนนะคะ
ครับ
แล้วแต่ละคนอย่างแนวเพลงอ่ะอยากจะให้แบบบอกหน่อยละกันแต่ละคนชอบแนวเพลงไหนกันบ้างหรือว่าเหมือนกันเลย
ก็ ส่วนมากก็ชอบต่างๆไปแต่ว่าก็มาลงตัวได้ที่แนวที่คล้ายๆกันนะครับ
ก็ ค่ะ คือทั้งสี่คนเนี่ยก็คือชอบฟังเพลงที่แบบสบายๆฟังแล้วอารมณ์ดีอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ก็บางคนก็จะชอบร็อกบางคนก็จะ
เอามีชอบร็อกด้วย <laughs> ร็อกแบบร็อกโย่เลยไหมคะ
นะครับแต่ว่า <laughs> สุดท้ายแล้วเราก็มาฟังเพลงที่สบายๆที่ก็ มันฟังได้ตลอดเวลานะครับ
อืมจริงจริงจริงอ่ะฝากถึงช่องทางการดาวน์โหลดหน่อยแล้วก็ฝากอะไรถึงคนฟังหน่อยว่าอยากจะให้เขามาฟังเพลงเนี้ยของเราจะบอกอะไรเขาดีคะ
ก็ สำหรับช่องทางการดาวน์โหลดนะครับก็ดาวน์โหลดเพลงของพวกเราได้ที่ดอกจัน2488883เอ้ย8888 ครับ
อ่าโอเคเอาใหม่เอาใหม่อีกรอบนึงอีกรอบนึง
ดอกจัน2488888ครับ
ค่ะแล้วก็การติดตามล่ะถ้าเกิดแบบว่าแฟนๆอยากจะตามงานอีเวนต์อะไรแบบนี้ไปร้องเพลงกันที่ไหนจะตามได้ที่ไหนบ้างคะ
ก็ใน Facebook ของ believe records ก็จะมีพวกคิวงานของพวกเราเวลา ไป
ไปที่ไหนใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็จะมี
อ่า
Facebook ของวงเองด้วยครับ
ค่ะชื่อ
search ว่า 2pcs.band ครับ 2piece band ครับ
อืมก็ไปติดตามกันได้เนาะแฟนคลับคนไหนแบบว่าอยากจะไปตามฟังทั้งสองหนุ่มสองสาวร้องเพลงก็ตามได้ใน Facebook ทั้งของ ค่ายแล้วก็ของแบรนด์ตัวเองด้วย
ไปลอง search ใน YouTube ก็มีครับมี channel ของตัวเองเหมือนกันครับ
อืม แล้วเพลงนี้ MV ออกมาหรือยังคะ
ออกมาสักพักใหญ่ๆครับแต่เป็น
สักพัก
unofficial ครับเดี๋ยวจะมีตัว official มาตามหลังจากนี้สักแป๊บหนึ่งครับ
อ่าโอเคเดี๋ยวรอใน YouTube ได้เนาะ
ครับ
ค่ะยังไงวันนี้ขอบคุณกับ 2 พีซ มากเลยนะยังไงขอให้เพลงดังๆนะคะแล้วก็อย่าลืมมาอุดรด้วยนะ
ค่ะ
ถ้ายังไงมาเจอกันที่อุดรนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
อย่าง สิ่งใดที่ทำได้ ขอแค่เธอเดิน